ครบ10 อันครบ10 อันเนี่ย
10 อันบอกเบอร์30อันไม่ได้ชนะแล้ว
ครบยัง
นี่มันนี่ก็เรียงนี้เจ้าไปจัดเบอร์หนึ่งมา
ยานแล้ว อันนี้ด้วยเด้อนี่ นี่ นี่นี่เดี๋ยวก่อนเด้อป้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มันไหนเบอร์หนึ่ง นู่นไงเบอร์หนึ่งมียังอ่ะ
เท่าไหร่แล้วป้าทบ้าน
นับ
ห้าแล้ว
นับเบอร์หนึ่งมียังนะนับไม่ค่อยหน่อย
หกเจ็ด
นู่นข้างหลังนู่นโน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 ่น
นู่นในกองนั่นน่ะ
แปด
โน่นโน่นโน่น
นู่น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 
โน่นนั่นแหละ
เก้าสิบโอเคกับย่าสิโอ้ย่ากัดตัด
อ่ะดูมีกี่อันข้างหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันเดียวพอเพราะอยู่กับป้าแตนอันหนึ่ง
โอเค
เจ็ดแปดเก้า
อ่ะป้าคืนเข้าไป
มีใช่ไหม
สิบ 11 12 13 14 15 16
คืนเข้าไป ย่าตัดอันเดียวเด้อ
อันนี้สามเนาะ
17 18 19 20 21 22 22
อันนี้เศษเหรอ
22อันเหรอ
อันนี้ก็เศษ
22ต้องตัด
นี่อะไรเศษเหรอ
แต่ละเบอร์ก็คือ
เอาตั้งกล้องก่อนเราตั้งกล้องก่อน
มี22อันเลยเหรอเยอะจังเลย
เอาไปในบ้านสาม
44อัน
มา
ไม่ติดกระดาษไว้จะเอาเสื้อไหมสิ
ครบแล้วทีนี้
แสดงว่าต้องตัดทุกเบอร์24อันใช่ไหมเบอร์5มีเท่าไหร่แล้ว เบอร์5มีเท่าไหร่
นับดิเบอร์ได้
ไหนล่ะ
นี่
เบอร์1มี24
นับดิปุ๊บ
อันนี้บอกเบอร์ห้า
อันนี้นะมันมีถึงห้าบ่อันนี้เบอร์สอง
ทุกเบอร์ ต้องตัด 4ต้องตัด48
อ๋อ
เบอร์สอง
มันถึงจะครบ
เบอร์ห้า
เนี่ยอันเมื่อมันมีถึงห้าบ่ถึงคือได้อยู่เสวยนี่นะนี่
นี้ก็เบอร์สอง
เศษมันค่ะ
เออ
เพราะมันสูสี
นี่
เอาออกไว้ก่อนมันสูสีจริงๆ
เอาออกเอาออกเอาออก
เอาตอนนี้ครบก่อนเท่าไหร่นะอาจจะใส่เบอร์5ได้เพราะว่ามันเหลือมันแค่ประมาณ5
ห้า
น้อยหนึ่ง
เอง ประมาณครึ่งเซน
นี่เบอร์สองได้หรอวะ
หรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ห้า
หาได้อยู่ นิดเดียว
เบอร์หนึ่งมันจะเป็นเบอร์นี้
ก็ตัดเท่ากันบ่ เออมันจะเหลือกันอยู่หน่อยนึง
มันจะเป็นเบอร์สี่ เอาเลยเนาะ
นับให้เท่าที่เจ้านับเบอร์หนึ่งอะ
ไหนนับก่อน
เอาได้อยู่หรอวะมันกี่อัน
ป้าดา
36
36เอาเดี๋ยวด้วยนะเอานี้ไปใส่เนี่ย
แปดเก้าสิบ 11
36 36
36นับเขานับแล้วไปวางไว้แล้วเดี๋ยวก็หลงกัน
12 13 14 15 นี่เอามาแค่เบิ่ง
สรุปแล้วเท่าไหร่ 36 37
อันนี้ได้ 18
อันนี้เบอร์ห้าบอก
กันไม่เอาตัวนี้ไป
อ่ะอันนี้ได้ 18 เด้อนี่เบอร์
ได้ไหม
มาตัดนี่นะปุ๊
4นี่ เบอร์48ป่ะเออเบอร์4ได้ 18 เบอร์5เท่าไหร่
หนึ่งสองสาม ห้า
อันนี้ด้วยนี่
นับไปเลยนับไปเลยเอาใส่เบอร์5ไปเลย
เนี่ยปุ๊
11 12 13 14 15 16 17 18 19เอามาอีกอันนึง จะเป็น20
อีกอันหนึ่ง
นี่ไง
มาแล้ว
อันนึงก็ได้เป็น40
นี่ไง
นั่งไงย่านั่นน่ะ
อัน
ข้างหน้า
ก็แสดงว่า41ใช่ไหม
อ่า
มี 41เบอร์5มี41เบอร์ 5
41อัน 41อันปุ๊
เบอร์3เบอร์2มีเท่าไหร่
มันลื่นน้อยนึงเอาไว้ก่อน
นี่เบอร์สองมีเท่านี้เอง
เยอะ เบอร์2มีเท่าไหร่บอกมาก่อน
มีสองมีห้าอัน
สองมีห้าอัน
เบอร์ 2มี5
เอาไปกองไว้ตรงไหน
แสดงเบอร์5นี่เกือบครบอยู่แล้วแหละ
วางไม่ด่าบอก
นะ
งั้นตัดเบอร์
กองไว้ตรงไหนก็ได้
อันนี้วัดใหม่แล้ว
ตัด3กับ2 ก่อน
อายา โอยาป้า
ตัด3กับ 2
อันนั้นเบอร์อะไรคะเบอร์หนึ่ง
นี่เบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์3ใช่ไหม นี่ไงตัดเลย3เหลือก็เป็น5
เอาอันนี้มาตัดเบอร์แค่มา
ตัดให้หมดแล้วบอก ตัดให้หมดแล้วบอกเบอร์สาม
ตัดเบอร์สาม
ก็เบอร์3 มันก็ยังขาดตัวใหม่ก็ครบใช่ไหม
ครบแล้วที่เหลือนี่ครบหมดแล้วที่เหลือเรียงไว้
ครบแล้วไงก็ตัวใหม่ไงมันต้องตัดให้ครบไง ตัวใหม่นี่คือเบอร์5 นี่เกือบครบแล้วเหลือเบอร์3เบอร์3ไม่มีเลยเนี่ยเบอร์5มีอยู่กี่อัน
เอามาจะมาตัดเลยค่ะ
ก็ตัด หลักๆก็คือตัด3 2 3 4
อะไรยังเสร็จแล้วนะ
เจ็ด
สาม
อันเนี้ยจะพอแล้วมันก็จะลืมเนี่ยขอ นี่ก่อนนะ สี่ ไหนเบอร์สามมาค่อยก่อน
อืม
เบอร์สาม มันเหยียบใช่ไหมสามใช่ไหม
โอ้โห
เบอร์สามสัก10 อันก่อน
ตัวนี้หันมันบอกพ่อเบอร์ในข้างหลังนะ
เบอร์อะไรไม่พอ
อันนี้เบอร์ห้า
ก็ใส่ให้ครบเลย
ก็เห็นเบอร์ห้าก็ได้ยุไปตัดเอาเมื่อกี้นี่
เบอร์สาม
ไปตัดเอามันเป็น
ก็ไปเบอร์สามให้ครบเลย
เดี๋ยวข้าวจะใส่กัน
เรียงนะคันนี้เรียงไว้เลยว่าอันไหนมันขาด ทีนี้ถ้าตัดอีกเร็วๆหน่อยก็เป็นเบอร์ห้าได้
จะได้ไม่กวาดไม่ได้ไม่กวาดมาดูเอามากวาดที่ดินดูนะ
ตัดสามก่อนแล้วกัน
อันนี้เบอร์ยัง เบอร์สาม
เบอร์สาม
ขาดเบอร์
อันนี้เบอร์สอง
เบอร์สามกับเบอร์สี่
ขาดเบอร์อะไร
กวาดมากวาดมากวาดขี้ดินออกมา นั่ง ขึ้น
ตัดให้มันหมดให้มันครบได้มากที่สุด ตัดเบอร์สามสัก10 อัน น่าจะได้อยู่ เบอร์สามได้กี่อันละ
บอกกับคน
ตัดเบอร์สอง เบอร์สอง
ไม่บอก
เบอร์สองไม่ตัดครึ่งมันยาก
อันนี้เศษ นี่เบอร์สาม
สามสาม
อ๋อนั่น2 เมตรกว่า
เบอร์สาม
ใช่เบอร์ไหนเบอร์สองอ๋อ
สามไปห้าแล้ว
ถ้าเบอร์สองต้องเหลือ
ขาดเท่าไหร่
อันนี้เขาวัดยังใช่ไหม เบอร์สอง ตัดเบอร์สอง จะไปเรียงให้ครบเลย ไม่เป็นไรเสืออะไรป้าวัดเองแป๊บเดียว
เสื้อจะตัด
ตัดมาทางนี้ตัดทางนี้เลย
เสื้อถนัดซ้าย
ถนัดซ้าย มันได้ไหมป้า
อ่ะขาดเบอร์สามยังห้าตัว
ฮะ
นี่ไงสาม
นี่นี่มามัน
เอาไปเลย
เกินแล้วนะ ห้าบอก
ห้าตัวพ่อบอก
ที่แรกคิดว่าครบ
น่าจะ
นั่งอยู่ที่หลังป้า
อันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สองตัวยาตามมันเบอร์สอง
โอ้โห
ดูเบอร์สองอยู่นะอะไรก็
โทษโทษ
ใช่ละ
ติดแล้ว
อันนี้เบอร์สองแล้ว
เบอร์สองแล้วดิ สอง
มาสอง
แต่ไม่แข็ง
ตัดไม่ได้
นี่เบอร์สอง
ขาดน้อยที่สุด
นี่เบอร์สอง นี่เบอร์สาม นี่เบอร์สอง
จะได้เพิ่ม
สอง
ได้เพิ่มอีกประมาณสัก
เบอร์สอง
5 ชุดนะ
เอาพี่เสือ
เต็มเลย
อะไร
อ๋อ
อันนี้คือ
แล้วก็ไปชูไปล้างแผลก่อน
เอา
ตัดยังไงมันโดนมือตัว้เองอ่ะ
เอาแล ว
โดนมือตัวเองเฉยเลย
โอ้มันเฮาเถอะ
เอาผ้ามาเช็
ตาย
โอ้โห
ด
เช็ดแล้วไปล้างแผลเอาสบู่ล้างให้ดี
เออ
เอาสบู่ล้างเลยนะมันตัดท่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยฉันวิน
จะรีบไปไหนมันมี
พลาสเตอร์เดี๋ยวพันพลาสเตอร์
ฉันวินเลยเสือ
เออล้างหมดเอาพลาสเตอร์มา
อืม
พลาสเตอร์มาติดแผล
แล้วไปเหตุบาทอะไรวะ
นี่ไงเนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมนะเขาจำผิดน่ะ
ป่ายมันป่ายมัน
แล้วไปจัดยังไง
เออไปใส่คมมันอยู่ข้างบน
พี่เสือไปจับยังไง
ใส่คมข้างบนก็มันหนีบท่อแล้วไปหนีบมือได้ยังไง
อย่างนี้มันเจ็บหน่อยหนึ่ง
อืม
ป่ายมันนะ
ลึกไหม
ตื่นหรือยังเนี่ย
ลึกไหม
นี่ไง
ว้าย
อ่ะ ชุดไหนที่มันขาดบ้างเบอร์ 4นะไม่ได้เบอร์3พอไหม
สอง
ขาดอีกไหม
ไม่เอาแล้วข้างบนนั่นครบแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้ของป้าที่บ้านหยิบไปอีก5 อันเด้อเพิ่มไปอีก5 อันป้า
เพิ่มไหน
เพิ่มที่วัดใหม่อ่ะ ที่ป้าจดไว้ข้างก็รู้อ่ะ
อ่ะ มันครบไหมครบไหม
อันนี้
ที่เหลือ
เพิ่มไปอีก 5 อัน
สอง
แต่ให้มันครบเซตก่อนที่เหลือยังไง
อันนี้สอง
จัดให้มันครบเซตเลยจัดเป็นเซต9 อัน 9 อันอ่ะ
สอง อันนี้สอง
จะเป็นเซต9 อันเลยอันนี้อะไร
พี่เสือจัด
อยู่ข้างบนนู้นสองอันสามกับสี่
อันนี้สองไหม
อะไรเปล่า
สาม
อันนี้สองไหม
อันนี้ยังไม่ได้วัดนี่
สอง
ยังไม่ได้
สาม
เพราะว่ามันจะจัดเป็นเซต9 อันเลยให้มันครบพอดีเป๊ะเท่าที่มีอยู่เนี่ย
นู่นน่ะเอาขึ้นไปวัดนู่นน่ะข้างบนอีก
ลุกขึ้นมาเลย น่ะอันนี้หนึ่งอ่ะหนึ่งมาเรียงใหม่นี่น่ะ
อืม
ข้างล่างหนึ่งครบแล้วไอ้หนึ่งอ่ะมาเรียงให้มันครบ9
พูดกับป้ามา
อันก่อนเข้าใจหรือเปล่า
เลย
อันหนึ่งเอามาสัก3 เซตไปเอามาสัก3
อื
เซต
มา
แล้วเรียงให้มันครบทุกเบอร์น่ะ
ม
แล้วแต่มันพอดีที่มันเหลือเนี่ยมันจะได้แบบ
เสร็จแล้วมา
สามเซตหยิบมาสามอัน
ไม่เสียเวลา
สามอันปลาร้าอันที่หนึ่งสาม
ไปตรงไหน
นู่นน่ะเอาไปบน
ตรงไหนก็ได้ให้มันวางให้ได้ครบว่า
วางตรงนี้ได้ไหม
มันก็ได้มันก็ได้
เพิ่มไปทีละเซตมันจะได้ไม่เสียเวลา
หนึ่ง เดินมา
เอาไปวางให้ครบ
เออเอาเบอร์สองไป
แล้วก็สอง
เบอร์สองฝากฟักข้างเลย
เอา
อะไรก็ช่วยกันสามเซตให้มันครบเลยนะจะได้ตัดอันไหนมันขาด
ฟักข้างเลย ฟักข้างเลย
เอา
ถ้ามันครบปั๊บก็เพิ่มอีกเซตหนึ่งถ้ามันครบก็เพิ่มอีกเซตหนึ่ง
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเลย
ได้มันพอดี
เออ
เอา
เอออย่างนั้นเลยก็เอาอันนั้นมาอย่างละสองเลยค่ะ
กับที่มันเหลืออยู่เนี่ยตอนเนี้ย
แล้วก็อะไรอีกสาม
นั่นแหละเอาเบอร์
ครบไหมยังขาดอีกไหม
เบอร์สองเบอร์สอง
สี่เอาเบอร์สี่
สองบ่
เบอร์สองอันหนึ่งครับข้างบน
ปลาร้าที่
ใส่ให้มันได้ ที่ว่าจะมีแค่ 2 กับ
เบอร์สองเหรอ
นี่เบอร์อะไร
3ที่มันเหลือน้อยสุดตอนเนี้ย ที่ต้องการที่2 กับ 3
เหลือแต่เบอร์สาม
ต้องใส่มันครบทุกเซตก่อน
แล้วก็ห้า
อืม
อ๋อไม่ใช่ สี่นี่หว่า
ไปหยิบพลาสเตอร์หรือยัง
เอาเบอร์ไหน
ไปหายาหนูไปหาย่าหนูเสือไป
เสือเอาเบอร์ไหน
ย่าไอ้ใบเสือน่ะไป
จะเอาเบอร์ไหน
เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ใส่ห้ามเลือด
เสือจะเอาเบอร์ไหน
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองป้าเบอร์สองมา
มาต้องเขียวนะมันแตะ
ขาด
ยัง
สิ
เบอร์สอง
ไงน่ะเรียงเต็มเป็นเบอร์สองอ่ะ
อ่ะ
เอาเสือ
ไหน
ยังไง
เบอร์
เนี่ยเบอร์สอง
ขาดเบอร์สาม
ขาดเบอร์สามหรือเปล่าหยิบเบอร์แล้วเบอร์สอง
ขาดเบอร์สาม
อันนี้เบอร์สอง
เออ
สามเลย
ขาดสามมันได้สี่กับ
ยังไงสามวางอยู่ไหนมันคือ
อันนั้นเบอร์อะไร
หกอันเบอร์
อะไรอ่ะ
อันนั้นเบอร์อะไร
สามหกอัน
อันนั้นสี่
อันนี้เบอร์ไปแล้วจ้ะอันนี้เบอร์ไปแล้ว
นั่นเบอร์สี่ ป้าหกอัน
อ่ะสามเหรอ
ขาดสามสามเหลืออันเดียว
จ้า
อ๋อสี่นี่หว่าสี่ถูกแล้ว
นี่
สามมันเหลือเดียวแพ้เราบอกได้แพ้อยู่วะ
โอเค นี่ คิดว่าสองสามสี่น่าจะได้ใช้
อืม
มันจะได้แบบว่าให้มันครบไปก่อนมันจะได้ไม่ขาดไม่เกินเยอะ
ก็หิวน้ำ
นี่ยังไม่ได้มา
ว่าก่อนเราจะไปหามาได้คือต้องถามว่าต้องโทรสั่งเขาได้แต่ว่าจะมาตอนไหนเราไม่แน่ใจงั้นเราต้องเอาให้ครบก่อน ขาดแค่สามที่เหลือมันพอมีอยู่ใช่ไหม
ขาดเบอร์สามก็ครบแล้วใช่ไหมสามเซต
ใช่
อันนี้ล่ะ
ฮะ
อันนี้ขาดแค่เบอร์สามถ้ามันมีเหลืออีกก็ต่ออีกเลยอ่ะมันมีกี่อันอ่ะ
แมน แมนแมนก่อนมาขาดเบอร์สามนั่นแหละ
เอาปุ๊
อ้าว อันนี้เบอร์สองอ่ะเนี่ยอันนี้วัดเบอร์สองแล้ว
เอาไปไม่เลยสามมันต่อนะสำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาไปที่บ้าน เซตหนึ่ง แล้วก็สอง สามแล้วก็เริ่มคู่ใหม่อีก
เมื่อให้มันครบ
เออนั่นแหละ
เริ่มคู่ใหม่มา
ให้มันครบมากให้มันครบไม่ได้มากที่สุดอ่ะ อันนี้วัดเบอร์สองไป
เอา คู่กลาง
ที่ขาดคือสามใช่ไหม
สาม
ที่เหลือสองก็มีอยู่ จะให้มันได้ครบเซตมากที่สุดไงถ้าที่อุปกรณ์เรามีอยู่
สาม
ครบ
เอาครบ
ตั้งเซตใหม่เลย
แล้วก็เซตใหม่
เสือเอาอันนั้นเก็บก่อน เสือข้างล่าง
อันนี้ก็สาม อันนี้ก็สาม
นี่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อวานป่ะ
เออ แข็งเป๊กเลยใช่ไหม
เรียบร้อย
อันนี้สอง
อันนี้คือวัดสามใช่ไหม
อะไรเรียบร้อย อะไรเรียบร้อย
มันติดไปข้างล่าง
ติดข้างล่าง
ฮะ
อันนี้ยกไปได้แล้วยัง
ยอดพูนเหรอใส่เก้าเหรอ
ยกเอา
อ้าวหลุดแล้วนี่ทีนี้
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ไปแปะเอาไปไว้ตรง
เอาไปไว้ตรงไหน
ใส่กาวบาง
เอาไปวางไว้ตรงของพี่แอนน่ะข้างล่างน่ะ
วางนี่ละ
เออเดี๋ยวเวลาซ่อมนี่ละ
เอาอันนี้ออกก่อนมันจะได้เรียง โอ้หลุด
อืม
เอากระป๋องใหม่มาใช้หรือยัง
เอาอันนี้ก็ลด
กระป๋องใหม่เอามาหรือยัง
กาว กาวกระป๋องใหม่มายัง
มาแล้วกระป๋องใหม่
เอาอันนี้ก็ลด
กระป๋องใหม่นั่นแหละมันหมดแล้วนั่นน่ะ
หมดแล้วแสดงว่ากาวหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
กระป๋องเก่าที่ทากระป๋องนั่นน่ะที่แหกไว้มันหมดแล้ว
แสดงว่ากาวหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังอยู่
ย่างอยู่อ้าวย่างอยู่
สาม สาม
ตัดเบอร์สามกับเบอร์ห้าไหม
อันนี้สอง
อืม
ได้ห้าเท่ากับห้าไหม
สองเลย
เท่ากับเบอร์ห้าหรือเปล่าไม่รู้
เออ
เอาสอง
ก็เอาไปใช้เบอร์5แล้วนี่
มันเหลือมันก็เป็นใช้เบอร์ห้าได้
เอา
มันเหลือกันนะ ได้ที่เบอร์ห้าวัดที่ไหนมันได้หรือเปล่า
เบอร์สอง
เพราะตัดเมื่อกี้มันได้เบอร์ห้าใช่ไหม
สอง เอาสาม
ได้มีแบบไหนก็เอาไปเลย
สาม
เอาเบอร์ห้าวัดดูซิ
โอ้ยได้เบอร์ห้าอยู่
สี่
เบอร์ห้าก็เอาคือวัดอ่ะ
ห้า
เอาคนเบอร์ห้ามันหลายอยู่เลยเบิ่งก่อน
เอาไปให้บ้าน
มันไหลก็ต้องเอาเพราะมันต้องใช้อีก
โอ้พูดอีกมาครบเซตเลยใช่ไหม
เอามาจ้ะเอามาดูคู่เอามาแทะมึงนู้นพอดีอยู่หรอวะ
ไม่หยัง
เนี่ยนะ
เบอร์ห้าเออเบอร์ห้าอันนึงเอาเนี้ย
ถ้าเหลือมันก็เหลือหน่อยเดียวเองอ่ะ
เอาอันนี้มาให้บ้านเอามาเลย
อืม
มันก็ได้อยู่แต่เอา
โอเค
เอามา
ได้ไป เบอร์ห้า
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ถ้ามันเหลือก็ไม่เป็นไร
ได้หนึ่งเซตแล้ว
ชุดต่อไปมีไหมว่างไหม
เอาไปขยับมาทางนี้สิไปเกี่ยมนะ
ให้มันจนไม่เหลือ
นี่ไง
เอาปูเอา
สักเซตอ่ะ
มาได้อีกมา
ไปเซอร์ ปูเอาไปเซอร์เบอร์ห้านะ
ได้อีกเซตนึง มาอีกเซตนึง
ไปเซอร์เบอร์ห้าสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาสอง
นี่เบอร์สาม
เอาสาม
นี่เบอร์สาม นี่เบอร์สี่ นี่เบอร์สี่
สาม
อันนี้จะเบอร์สอง
สี่ ห้า
อันนี้เบอร์สอง
เอา
นี่เบอร์อะไร
สาม
เบอร์สี่จ้ะ ไม่ใช่เบอร์สี่นี่เลย
สี่
เบอร์สี่ทำไมมา
เบอร์สองไง แล้วเราเบอร์หนึ่งเจ้า
เอาไปดิ
ไม่มีเบอร์หนึ่ง
นี่เบอร์อะไร
เออนั่นแหละ
เอาอันนึง
มันจะไม่เท่ากันหมดเลยวะ
เอาออกอันนึง เบอร์สามมันมีสองอัน เบอร์หนึ่งมา เอาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ตอนแรกเรามี54 เซตใช่ไหม
เออมันเท่า
อย่างวะ
เออได้เลย
เดี๋ยว อันนี้เลยหนึ่ง
มีสี่
เอา
นี่เขาใส่
อันนี้ออกสอง
สอง
นี่ไงเขียนว่าเบอร์หนึ่งมันเป็นเบอร์สองเขียนเหมือนกัน
สาม
ใครเขียน ไม่กล้าหรอก
สาม พี่เสือสี่
สี่มา
ว่าความยาวเราก็รู้แล้วแหละ
ห้า
เออ
เริ่มใหม่
วันนั้นเราได้54ใช่ไหม
หนึ่ง
อันนั้นเก่าหรือใหม่อันเก่าบ่
สอง
เออ
ยังไม่สวยเก่าสีชมพูน่ะ
สาม
ฮะเสือไปเรียงเมื่อกี้
อันตัวใหม่ตัวที่
สี่
ตัวใหม่เออ
เราตัดใหม่หรือเปล่า อ๋อ
สี่
1 2 3 4 5 6 7แล้วก็
ห้า
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30
หนึ่ง
เอาเมื่อกี้มาเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่
สอง
30ตอนแรกเรา54
เหรอ
สาม สี่
ไม่ได้ประมาณ32ใช่ไหมยังครบอยู่ใช่ไหม
ห้า
ตีไป32แล้วกันได้86ถ้าราคาใช้ก็คือ86ชุด
อันนี้เบอร์ ได้อีกชุดหนึ่งหนึ่ง
เบอร์หนึ่งจะใช้แค่ตัวเดียวนะ
เบอร์สอง
ใช้ตัวเดียว
เบอร์สาม เบอร์สี่
ก็คือ86
ใช่
ชุด
เบอร์ห้า มา ครบเอาเหลือนี่ เบอร์สองเหลือ หมดแล้ว
เบอร์2มันเหลือเบอร์อื่นไม่เหลือใช่ไหม
เหลือสองเหลือหนึ่งเหลือห้า
เบอร์4หมดบ่
ใช่ไหมพี่เสือ
เบอร์สี่อยู่ไหม
เหลือหนึ่งเหลือสองสามสี่หมด อันนี้เบอร์อะไรห้าเนาะ
โอเคก็ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ห้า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 
โอเคได้ทั้งหมดก็ เป๊ะ86ชุด ก็ต้อง
เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาด
เดี๋ยวเริ่มก่อนค่อยมาทานก็ได้เดี๋ยวจะทาไปเลยบอกพวกเจ้า เดี๋ยวจะพักเบรกนอนซะก่อน
โอเคนะคะเราก็
ก็ทาตอนแดด
เอ็ดเฮาเอ็ดแล้วแล้วก็
เตรียมไว้
เพราะว่ามันก็
เอ็ดเฮาเอ็ดแล้วแล้ว
นะคะเตรียม
จะเวียนหัวกว่าตอนกลาง
ก็แล้วบ่
ติดนะคะ
คืนนะ
พาเดี๋ยวเอ็ดรถเป็นเบอร์
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แล้วแต่ความ
มันอากาศมัน
สวัสดีค่ะ
สมัครใจค่อยจะไปแพ็คของที่กับไอ้หมิวแล้ว
เย็นอยู่
แบบว่า
80
ลงคลิปเนี่ย
ดีใจมากเลย ที่ป้าบอกว่าใครกันนอน
ฮะ ถ้าบอกนอนนี่คือดีใจมาก
ดาด้า ดาด้าโยนเสือโยนหมอนมา
ป้าเดี๋ยวเอ็ดรถแล้ว
เออกระเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้ว
เอาพักเบรกก็ได้พักเบรกก็ได้
เรา
เอ็ดไป
เออ
เอาตำเมี่ยงมากินก็ได้ยากอะไรล่ะ
เลย
เออ
อันนี้ก็อาจจะมีแบบทาบอยู่แต่ว่า
ฮะ อ๋อไปเอาเข่าบ่